มาแล้วครับรถด่วนเจ็ดห้านะฮะ สัญญาณไฟมีกระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ สัญญาณสองสี่หนึ่งแปดนะวันนี้ช้าอยู่เจ็ดเอ้ยสี่สิบนาทีนะฮะเจ็ดห้า ก็น่าจะไปสวนกับสี่หนึ่งแปดตรงเนินนะ ลงเนินพอดีนะ เพราะว่าสี่หนึ่งแปดก็เข้ามาแล้วตามเวลานะสี่หนึ่งแปดวันนี้ เจ็ดห้านี่ช้าสี่สิบนาทีเลยนะ มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะฮะ วันนี้นี่มาตามเวลาเลยนะ เข้าจอดบ้านแฮด สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีตามเวลาเป๊ะเลยนะวันนี้ มีผู้โดยสารขึ้นคนเดียวนะที่บ้านแฮดวันนี้ ส่วนใหญ่บ้านแฮดบ้านหันนี่ไม่ค่อยมีผู้โดยสารขึ้นนะแล้วก็ท่าพระนะ กลางคืนนี่บ้านหันนี่เป็นสถานีปิดเลยนะบ้านหัน
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ สี่หนึ่งแปด รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
ตู้แรกนี่เหมือนล้อเป็นแผลนะฮะเพราะว่ากึ้ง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 เลยนะเสียง <laughs>